กองทัพอากาศไทยได้เผยโฉมยุทโธปกรณ์ล่าสุดที่ถูกติดตั้งบนเครื่องบินรบหลักของไทย ซึ่งรวมถึง JAS-39 Gripen F-5E F Super Tigris และ F-16 Fighting Falcon โดยไฮไลท์สำคัญคือการติดตั้งอาวุธนำวิถีและระเบิดอัจฉริยะอย่าง GBU-12 PV2 และ M120 น้ำรอมซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างชัดเจนการปรับปรุงครั้งใหญ่นี้ไม่เพียงแค่ตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศให้ทันสมัยทัด เทียมนานาประเทศเริ่มจากเครื่องบินขับไล่ JAS-39 Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 จากประเทศสวีเดนได้รับการอัปเกรดด้วยระบบเรดาร์ใหม่และการติดตั้ง GBU-12 ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำสูงลดความเสียหายรอบข้างและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศในขณะเดียวกันเครื่องบินขับไล่ F-16 ซึ่งยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยก็ได้รับการติดตั้ง M120 น้ำรอมซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบยิงแล้วลืมมีพิสัยไกลและความแม่นยำสูงพร้อมระบบนำวิถีเรดาร์ แบบ Active Radar ที่ทำให้เครื่องบินสามารถปล่อยขีปนาวุธและหลบหลีกได้ทันทีไม่เพียงเท่านั้นเครื่องบิน F-5E F Super Tigris ซึ่งผ่านการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีจากอิสราเอลก็ได้ถูกติดตั้งระบบอาวุธที่รองรับการใช้ GBU-12 เช่นกันส่งผลให้เครื่องบินรุ่นเก่ากลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งในยุทธการทางอากาศการติดตั้งอาวุธที่มีความแม่นยำสูงเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูงและลดผลกระทบต่อพลเรือนในพื้นที่ปฏิบัติการในเชิงยุทธศาสตร์ การนำ GBU-12 เข้ามาใช้งานในฝูงบินของไทยยังหมายถึงการยกระดับขีดความสามารถในการสนับสนุนภาคพื้นดินไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์เช่นสะพานเส้นทางคมนาคมหรือสิ่งก่อสร้างสำคัญของศัตรูการติดตั้ง M120 บน F-16 ยังช่วยให้ไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากทางอากาศได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นลดช่องว่างด้านยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการพัฒนาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่อย่างต่อเนื่องในระดับภูมิภาคการปรับปรุงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยเช่นนี้ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในอาเซียนและเป็นการเตรียม ความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ความตึงเครียดที่อาจเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้หรือเขตแดนใกล้เคียง JAS-39 Gripen ซึ่งมีความสามารถในการรบทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดินทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบในภูมิประเทศของไทยการบูรณาการระบบอาวุธกับเครื่องบินขับไล่ทุกแบบของกองทัพอากาศยังช่วยลดภาระการฝึกฝนของนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นทำให้สามารถใช้ยุทโธปกรณ์ได้อย่างมี ประสิทธิภาพสูงสุด GBU-12 ที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้เป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาด 500 ปอนด์สามารถโจมตีเป้าหมายแบบ Pinpoint Accuracy โดยใช้ข้อมูลจากภาชี้เป้าเช่น Lightning หรือ Sniper ในขณะที่ M120 น้ำรอมที่ติดตั้งกับ F-16 และในอนาคตอาจมีการบูรณาการกับ JAS-39 Gripen ด้วยเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกการเลือกใช้อาวุธสมัยใหม่เช่นนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับพันธมิตรเช่นสหรัฐอเมริกาและสวีเดนที่มีส่วนในการส่งเสริมเทคโนโลยีและการฝึกอบรม F-5E F Super Tigris ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่แม้จะมีโครงสร้างเก่าแต่สามารถใช้งานอาวุธอัจฉริยะได้อย่างเต็มที่ ทำให้ยังมีคุณค่าทางยุทธวิธีในรูปแบบ FIGHTER BOMBER ได้อย่างมีประสิทธิภาพการใช้ GBU-12 ยังส่งเสริมความสามารถในการปฏิบัติการรบแบบเน้นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เช่นการสกัดเส้นทางลำเลียงของฝ่ายตรงข้ามหรือทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูระบบเลเซอร์นำวิถีของ GBU-12 ยังช่วยให้การโจมตีมีความแม่นยำแม้ในสภาพภูมิประเทศซับซ้อนอย่างภูเขาหรือพื้นที่เมืองที่มีสิ่งปลูกสร้างหนาแน่น M120 ที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า 100 กิโลเมตรยังเป็นอาวุธสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าจากภัยคุกคามสมัยใหม่โดยเฉพาะเครื่องบินไร้คนขับหรือ UAV การอัปเกรดเครื่องบินและติดตั้งอาวุธทันสมัยนี้เกิดขึ้นภายใต้ยุทธศาสตร์ Smart Air Force ของกองทัพอากาศไทยที่มุ่งยกระดับความทันสมัยด้วยงบประมาณจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแค่การติดตั้งอาวุธแต่ระบบตรวจจับเป้าหมายการสื่อสารและระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินรบไทยก็ได้รับการปรับปรุงให้รองรับอาวุธใหม่เหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์นอกจากการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ภาคพื้นและนักบินกองทัพอากาศยังมีการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อทดสอบสมรรถนะของอาวุธใหม่ในสถานการณ์จริงกองทัพอากาศไทยยังเน้นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันและการซ่อมบำรุงตามมาตรฐานเนโตเพื่อให้เครื่องบินและอาวุธอยู่ในสภาพพร้อมรบตลอดเวลาการเปิดเผยข้อมูลการติดตั้ง GBU-12 และ M120 ครั้งนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความพร้อมของไทยในการรักษาอธิปไตยเหนือผืนฟ้าของประเทศการพัฒนาเหล่านี้ยังมีส่วนในการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ โดยเฉพาะในด้านเทคนิคการประกอบการทดสอบและการซ่อมบำรุง JAS-39 Gripen ยังมีความสามารถในการใช้ข้อมูลรวมกับระบบอื่นเช่นระบบควบคุมและบัญชาการทางอากาศ C2 ทำให้การใช้อาวุธมีความสอดประสานอย่างมาก F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินหลักในกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก จึงมีศักยภาพสูงในการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีอาวุธใหม่ๆ เช่น M120 F5 Super Tigris ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนในการปฏิบัติภารกิจต่ำแต่มีศักยภาพสูงเมื่อรวมกับระบบอาวุธนำวิถีแบบใหม่การเลือก GBU-12 และ M120 ยังแสดงให้เห็นถึงความคำนึงถึงต้นทุนการปฏิบัติการของกองทัพอากาศ ซึ่งต้องคำนวณความคุ้มค่าทั้งในแง่การป้องปรามและการใช้งานจริงอาวุธทั้งสองยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบฝึกจำลองและการฝึกบินเสมือนจริงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกจริงและเพิ่มความเชี่ยวชาญของนักบินในอนาคตการเสริมสมรรถนะของฝูงบินไทยอาจรวมถึงการนำขีปนาวุธพิสัยไกลและระบบป้องกันภัยทางอากาศติดตั้งบนเครื่องบินเข้ามาใช้งานมากขึ้นภารกิจหลักของเครื่องบินขับไล่ไทยในปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันน่านฟ้าแต่ยังรวมถึงการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดการลาดตระเวนและการโจมตีเชิงลึกระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุง ใหม่ในไกรเพนและ F-16 ทำให้สามารถใช้ GBU-12 ได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสัญญาณสูง GBU-12 ยังมีคุณสมบัติที่สามารถใช้งานในภารกิจข้ามคืนหรือในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่นได้ดีการใช้ M120 ยังช่วยเพิ่มระยะเวลาที่เครื่องบินไทยสามารถรักษาการควบคุมน่านฟ้าได้โดยไม่ต้องเผชิญหน้าระยะใกล้กับศัตรูระบบเตือนภัยล่วงหน้าและระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินไทยยังถูกปรับปรุงให้ทำงานร่วมกับอาวุธใหม่ได้ดียิ่งขึ้นการเสริมกำลังด้วยอาวุธ GBU-12 และ M120 ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนในความปลอดภัยของประเทศในสถานการณ์ที่โลกยังคงมีความไม่แน่นอนสูงนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถมีบทบาทมากขึ้นในการฝึกซ้อมผสมระดับภูมิภาคเช่นโคบราโกลหรือแฟลคอนสไตรค์การติดตั้งอาวุธทันสมัยยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพอากาศไทยในสายตานานาประเทศว่าเป็นกองทัพที่พร้อมรบทันสมัยและมีศักยภาพการพัฒนานี้ยังเป็นหลักฐานสำคัญในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้งานอากาศยานไร้คนขับและการปฏิบัติการแบบ Network CENTRIC ในอนาคตความร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตอาวุธต่างประเทศยังส่งผลดีในแง่การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศไทยที่สุดกองทัพอากาศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าแม้จะมีงบประมาณจำกัดแต่สามารถพัฒนาขีดความสามารถได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ